อ่ะโอเคครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะเป็น ไอ ดี เวลห้าเจ็ดโลกแปดตั้งแล้วนะฮะก็ ไอ ดี ปลอดภัยเนาะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ อ่าตัวละครประมาณนี้นะฮะก็สามารถเล่นได้นะแบกตัวเองได้เนาะทีมหลักๆก็จะเป็นโยมิยะ damage หลักนะก็มีคาซึฮะนะ อ่าอาจจะต้องปั้นตัวละครเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าตัวละครพร้อมเล่นนะครับสำหรับใครที่ชอบทีมสายน้ำแข็งกับสาย damage ลมก็สามารถเล่น ไอ ดี นี้ได้เนาะก็สลับเพชรนะเพชรตอนนี้ก็เหลือไม่มากนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ไม่มีการันตีหน้าตู้นะครับการันตีหน้าตู้ไม่มีเพราะว่าเปิดตัวล่าสุดได้ฟูรินะอืมสำหรับทรัพยากรนะฮะก็มีอาวุธก็เป็นห้าดาวสกายวอร์ดนะ
人魚が
สลับใบอัพตัวละครกับเงินก็ค่อนข้างน้อยอาจจะยังไม่เยอะมาก อืมแล้วก็ฟาใจเลซินมีแปดนะครับสำหรับ map ไอ ดี นี้ไม่ได้ใช้โปรเนาะ map ก็ประมาณนี้นะครับ อืมยังไม่ได้เปิดมาก quest ยังพร้อมเล่นอยู่ quest ยังอยู่ช่วงต้นๆของเมืองน้ำนะอืมยังเหลือ map ให้เก็บอีกมากมายสำหรับใครที่ต้องการฟาร์มเพชรสามารถซื้อไปแล้วเล่นต่อได้อ่าตีมอนไม่เหนื่อยมากนะฮะ
おとなしゅうてめっちゃ可愛いんやで。
อืมก็ ไอ ดี นี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะ ไอ ดี แปดร้อย บาทนะครับอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้ ไอ ดี ตอนนี้ไม่ติดทีไม่ติดอะไรเลยเป็น ไอ ดี สะอาดนะฮะ
暇やったら何か話したるで。
อืม โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ